อ่าสวัสดีครับ ก็มาดูที่หน้าจอนะครับของตัว PowerPoint นะครับภาพสุดท้ายจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นคล้ายๆเหมือนเอาพู่กันมาถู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 นะครับ แล้วก็กลายเป็นเป็นภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวอักษรตรงกลางนะฮะอ่าทีนี้ทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นสไลด์หน้าแรกของเราเนาะเราก็เริ่มด้วยการสร้างตัว shape ขึ้นมาก่อน แล้วก็ปรับตัว shape นะครับ ให้มีความโค้งมนให้มากที่สุดนะครับทีนี้เราก็ทำการ Copy ตัว shape ปรับแต่งให้ไซส์ไม่เท่ากันเนาะจะได้มีความสวยงาม ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ ว่าใครจะมีไอเดียทางด้านศิลปะมากแค่ไหนนะครับ ก็จัดแต่งได้ตามสะดวกเลยนะครับ เป็นลักษณะแบบไหนก็ได้ อันนี้ผมทำแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ เร็วๆไปก่อนทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราทำการกรุ๊ปนะครับ ลากเมาส์นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวา เลือก grouping นะครับ เลือกกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือจัด format นะครับ โอเค เอาลายที่อยู่ในแต่ละเส้นเนี่ย เพราะว่าใน shape เนี่ยมันจะมีลายเนาะ เราเอาลายออกก่อนโดยทำเป็น no line นะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ fill นะครับ เลือก picture or texture fill อันนี้จะเป็นภาพ standard นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเอารูปมาใส่นะครับ แล้วก็กด insert นะฮะ ตรงนี้กด insert อันนี้ผมจะเลือกจาก stock image นะครับ ที่เป็น standard ของทาง Microsoft ที่เขาให้มานะครับ ผมเลือกที่รูปนี้นะครับ แทรกเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็ทำการใส่ text นะฮะอันนี้แล้วแต่เราจะใส่เลยนะครับ เราก็พิมพ์นะโอเคตัวหนังสือจมไปหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาว ส่วนฟอนต์อันนี้ก็เลือกเอาที่เราสะดวกเลยนะครับ ทีนี้ถ้าตัวหนังสือมันดูติดกันเกินไปนะครับ ให้เราคลิกที่ Space ตรงนี้นะครับ More spacing นะครับ ก็คือขอขยายมันออกไปนิดนึงนะ พิมพ์เข้าไปสักประมาณ สิบ point นะครับ โอเค อ่ะก็จะเต็มหน้าจอพอดี ทีนี้ถ้าอยากเปลี่ยน background นะครับ คลิกที่ด้านนอกนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา เปลี่ยน format background นะครับ เราใช้เป็น solid ก็ได้ครับ แล้วก็เลือก background เป็นสีออกเทาๆหน่อยนะครับ เท่านี้นะครับก็จะได้สไลด์หน้าแรกของเราที่สวยงามนะครับ เพื่อจะนำไปทำเป็น Presentation ในหน้าสไลด์ถัดๆไปสำหรับวันนี้ก็ต้องประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการทำสไลด์ให้ปังนะครับ ก็เอาไปฝึกกันทำให้เก่งกว่าผมทำให้สวยกว่าผมนะครับ ผมเชื่อว่าคุณทำได้